สวัสดีครับทุกคนจุงกะแมวบองโอนจุงกะหนุ่มใหม่แซมไซเดลเลลคือเกาวันนี้ บันเบาะสแนก จั่วสตองตำถั่ว สาเขมรเบาะสแนกสาสวยก็จั่วสตองแหละ นี่ อึง ไข่เต็มท้องเลย ไข่แมงเม่า <laughs> อะไรโดไข่ ท้องป่องเลย ยังว่าอะไรมันพ้นฤดูกาลแล้วนะนี่ปลาแห้งครับ นี่ บันใบกระดังข้าวก้นหม้อ หุงข้าวแล้วหม้อ หุงข้าวไฟฟ้าพังครับ เลยได้ใบกระดัง นี่ไข่เต็มท้องเลยเดี๋ยวหาว่าโม้ ไข่แมงเม่า <laughs> เนาะ ลองดูลองดู อาจจะ ถูกปากถูกใจก็ได้ทุกคน อืม ภาษาเขมรเรียกฮีงนะฮีงเจร กดเอกันเนาะมันก็อยากกำลังเกลาะจับัดเจ้า กดจรฮะ อืม อืม ข้าวก้นหม้อ ไม่นิด หอม โรยเกลือก็หอมแล้ว ไข่เต็มท้อง <coughs> อร่อยเหมือนเดิมเราสายบู กินตัวเดียวพอ ต้อง ร้อนๆถึงจะกรอบ <coughs> ได้อะไรเออได้อะไร ได้อะไรกินข้าวกันเนาะทางนู้น เชื้อโรคหยุด แม่ไข่ จัดหัวก่อนเลย อืม ลอง กดเจอร์กดเจอร์ ยิงเจอร์ ยิง เต็มปากเต็มคำเลยไป อืม ต้องจานต้องกระมัง ไหนอีกตัวหนึ่ง อืมดูท้องนะ ท้องป่องเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะผมจะแกะให้ดู อืม ไข่เต็มท้องอยู่แล้ว แมงเม่า <laughs> เราไม่กิน แต่แมงเม่าเอามา คั่วกินก็อร่อยเหมือนกันนะ ไปตกปลานิล อืม ตอนเด็กๆเอาไปตกปลานิล อยู่สระกลางหมู่บ้านหนองโรง ปลาเล็กๆก็กินอร่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปัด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 มันออกก่อน ปัดแมงเม่าออกก่อน อืม